สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะคุณครูชยาพรธระหรือครูปุ๊กค่ะจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะหนังสือเรียนหน้าที่สิบค่ะกิจกรรมที่สองนะคะอ่าเด็กๆมาดูกันเลยนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาดูเรื่องทดทดลองเปรียบเทียบการทดลองเปรียบเทียบวัสดุที่ดูดซับน้ำค่ะอ่ะมาดูก่อนขั้นตอนของการทดลองก็คือปัญหาเกิดขึ้นก็คือ วัสดุชนิดไหนที่สามารถดูดซับน้ำได้ดีอ่ะมาดูกันค่ะจะมีคำถามก่อนทดลองนะคะคำถามก่อนทดลองก็คือวัสดุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่ดูดซับน้ำแตกต่างกันค่ะอ่ะมาดูอุปกรณ์ก่อนการทดลองนะคะอุปกรณ์ของเราก็คือหนึ่งก็คือผ้าฝ้ายค่ะ สองกระดาษค่ะ สามพลาสติกค่ะ สี่ก็จะมีสีผสมอาหารนะคะสีผสมอาหารของเราก็จะมีสองชนิดคือแบบน้ำกับแบบผงแต่คุณครูนำแบบผงมานะคะ อ่ะต่อไปก็คือ มีบีกเกอร์ค่ะบีกเกอร์คือถ้านักเรียนไม่มีบีกเกอร์ที่บ้านนักเรียนสามารถเอากระป๋องพลาสติกหรือขวดพลาสติกก็ได้มาทดลองนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยนาฬิกาค่ะนาฬิกาจับเวลานะคะ อ่ะทีนี้มาเริ่มกันเลยนะคะว่าเราจะทำการทดลอง ทดลองครั้งนี้ค่ะอ่ะนักเรียนมาเริ่มเลยค่ะ เทสีผสมอาหารลงไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อ่ะน้ำเปล่าเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปให้เต็มบีกเกอร์เลยนะคะ แล้วเรามาทำการเท สีผสมอาหารลงไปในกระบอกที่เราเตรียมไว้เลยนะคะให้ปริมาณที่ประมาณครึ่งแก้วครึ่ง ขวดค่ะ อ่ะ กระบอกที่สองก็เท่ากันนะคะครึ่งหนึ่งกระบอกที่สามครึ่งหนึ่งค่ะ อ่ะแล้วเรามานำ วัสดุที่เราเตรียมไว้ วัสดุที่หนึ่งก็คือ ผ้าฝ้ายค่ะ วัสดุที่สองก็คือกระดาษค่ะ วัสดุที่สามก็คือ พลาสติกค่ะอ่ะเด็กๆเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของวัสดุทั้งสามชนิดเลยนะคะ อ่ะเราเอานาฬิกามาจับเวลาด้วยนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูค่ะ จับเวลาหนึ่งนาทีนะคะเวลาที่เราจับค่ะ อ่ะเรามาทำการจับเวลากันเลยนะคะเพื่อความชัดเจนคุณครูขอใช้โทรศัพท์มาการจับเวลากันในครั้งนี้นะคะอ่ะนักเรียนมาเริ่มกันเลยนะคะจับเวลาในการเปลี่ยนแปลงกันเลยค่ะ นาทีแล้วนะคะเรามาดูกันการจับจับเวลาในครั้งนี้เลยค่ะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของเราทดลองในครั้งนี้ วัสดุชนิดไหนที่สามารถซึมซับน้ำได้ดีที่สุดครูจะออกพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะแล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของวัสดุทั้งสามชนิดเลยนะคะอ่ะชนิดที่หนึ่งก็คือผ้าฝ้ายค่ะ ชนิดที่สองเป็นกระดาษค่ะ ชนิดที่สามเป็นพลาสติกค่ะ อ่ะมาดูนะคะ นักเรียนมาดูการเปลี่ยนแปลงของวัสดุทั้งสามชนิดชนิดที่หนึ่งก็คือผ้าฝ้ายค่ะลดลงจากครึ่งหนึ่งที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ อ่ะชนิดที่สองลดลงประมาณนิดนึงค่ะ จากที่เราเตรียมน้ำไว้นะคะ ชนิดที่สามของพลาสติกค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยไม่สามารถลดน้ำได้เลยค่ะ อ่ะนักเรียนมาดูนะคะเปิดหนังสือแบบหัดหน้าที่ห้าค่ะเรามาทำการบันทึกผลการทดลองในครั้งนี้ด้วยค่ะ นะคะ กิจกรรมที่สองทดลองการเปรียบเทียบการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ มาดูขั้นตอนของการทดลองนะคะเกิดปัญหาขึ้น วัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีที่สุดค่ะ อ่ะมาดูคำถามของการทดลองนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติดูดซับน้ำแตกต่างกันลักษณะใด มาดูกันนะคะบันทึกผลวัสดุ รูปวาดปริมาณน้ำผสมสีผสมอาหารในภาชนะ ก่อนจุ่มวัสดุ แล้วก็หลังจุ่มวัสดุค่ะมาดูวัสดุนะคะก็คือมีผ้าฝ้ายกระดาษแผ่นพลาสติกค่ะมาดูก่อนจุ่มนะคะก่อนจุ่มก็จะมี สามฟิกเกอร์เลยค่ะก็จะมีเต็มทั้งสามฟิกเกอร์นะคะ มาดูหลังจากการจุ่มวัสดุลงไปแล้ว มาดูการเปลี่ยนแปลงของผ้าฝ้าย ลดลง ปริมาณนิดนึงนะคะมาดูการเปลี่ยนแปลงของกระดาษค่ะลดลงเช่นเดียวกันค่ะ มาดูการเปลี่ยนแปลงของแผ่นพลาสติกนะคะไม่สามารถลดลงได้เพราะว่าแผ่นพลาสติก ไม่สามารถซึมซับ น้ำผสมสีผสมอาหารได้ค่ะ เรามาดู แปลความหมายข้อมูลกันนะคะมาดูค่ะเมื่อจุ่มวัสดุทั้งสามชนิดลงในบีเกอร์ที่มีน้ำผสมสีผสมอาหารน้ำผสมสีผสมอาหารจะดูดถูกดูดซับโดยวัสดุที่ดูดซับน้ำได้สังเกตได้จากสีผสมอาหาร ที่วัสดุและปริมาณน้ำผสมสีผสมอาหารลดลงค่ะ สรุปพร้อมกันนะคะสรุปก็คือวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติในการดูดซับน้ำแตกต่างกันค่ะ มาดูคำถามประกอบกิจกรรมนะคะ มาดูก่อนการทดลองหนึ่งสิ่งที่แตกต่างกันในการทดลองนี้คืออะไรคะ มาดูค่ะชนิดของวัสดุที่นำมาจุ่มน้ำผสมสีผสมอาหารค่ะ อ่ะมาดูระหว่างการทดลองข้อสองนะคะ ในระหว่างทำการทดลองมีอุปสรรคหรือไม่ และแก้ไขด้วยวิธีใด อ่ะดูคำตอบค่ะ มีอุปสรรคค่ะ คือน้ำผสมสีผสมอาหารซีดเกินไปสังเกตได้ไม่ชัดเจน แก้ไขโดยเพิ่มปริมาณสีผสมอาหารในการทดลองค่ะ มาดูหลังจากทดลองข้อสาม สิ่งที่สังเกตได้จากการทดลองตรงกับที่คาดคะเนไว้หรือไม่ ดูคำตอบกันนะคะ ตรงกับที่คาดคะเนไว้ค่ะ สี่ วัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีที่สุดสังเกตจากอะไรคะ ผ้าฝ้ายดูดซับน้ำได้ดีที่สุด สังเกตได้จากปริมาณน้ำผสมสีผสมอาหารที่เหลืออยู่ในบีกเกอร์ พบว่าน้ำผสมสีผสมอาหารอยู่ในบีกเกอร์เหลือน้อยที่สุดค่ะ อ่ะดูข้อห้านะคะ ยกตัวอย่างประโยชน์ของการดูดซับน้ำของวัสดุในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดตัวหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว เพื่อให้ผิวแห้ง สำหรับคลิปนี้ครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ